อีหยังคือเว้าลาวใจจอย เป็นคนจังหวัดใดคะนี่
เป็นคนเลยครับ
เว้าอีสานแต่ออกไปทางสุพรรณ
ไปทางลาว ไปทางเวียงจันทน์ อิหยังจั่งซี้
เป็นทหารนี่ อาบน้ำยังไงล่ะ
อุ๊ย แต่วันแรกผมก็ถอดหมดเลยนะพี่หนุ่มอาบน้ำ
ถอดหมดเลยวะ ตอนที่ฉันเป็นทหารน่ะ มันก็มีหลายแบบ บางหนึ่งก็จังใส่ลูกปัดลอยมาเลยก็มี
<laughs>
สูเคยเห็นอันฮอทดอกพาบังหัวบอเอาลงไปทอดอ่ะพาบัง
ฮอตดอกสีแดง ๆ อะ มันคือจั่งซั้นเลยเนาะพี่หนุ่มเนาะ
นี่สิมันเป็นยังสินี่
เออ
Stranger Things อ่ะเคยเห็นบอ
<laughs> Stranger Things เนาะ
เคยเห็นบอปีศาจ Stranger Things แว่
ครับผม อา นั่นแหละ
เคยมีคิดบ่ว่าเจ้าของอยากหยุดแล้ว
วงการบันเทิงไม่เหมาะกับผมเลย ผมชอบชีวิต โลคัล มากอะ ไปคล้องกะปอม ไปยิงนก หาหน่อไม้ แหไปใส่เบ็ด ปักเบ็ดตามนา อะไรเงี้ย คือผมโตมาอย่างนั้นจริง
พี่กระโตมาแบบนั้น
ๆ มีจักรยานแล้วนี่ คือดีแล้วอะ
เสน่ห์ของมันหูบอกคืออีหยังการปั่นจักรยานไปหาหมู่อยู่หน้าบ้าน
นี่ล่ะที่คำว่าเงินซื้อความสุขบ่ได้อะ
ซีรีส์หรือหนังมันมีหลายแนว
อืม
มีบทใดบ่ที่เฮาอยากเล่น
พระเอกแบด ๆ เนาะ แล้วรักนางเอกแค่คนเดียว
คุณกรวินค่ะดิฉันร้อนมากเลยอะค่ะ
เธอแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยอะ
เอ้า ไม่จูบอ่ะ